สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในรุ่งสางวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกสภาพอากาศประจำวันกันวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็เอามาฝาก พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาเรามักจะประเมินสถานการณ์ฝนในภาพใหญ่ด้วยปรากฏการณ์ระดับโลกนะครับ พี่น้องอย่างเอลนิโย และลานิญาใช่ไหมครับแต่วันนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองนะครับ มาใช้เครื่องมือที่ย่อส่วนลงมาและใกล้ตัวเรามากขึ้นนะฮะ นั่นก็คือดัชนีไดโพลมหาสมุทรอินเดียนะฮะ หรือที่เขาเรียกว่า Indian Ocean Dipole Index เรียกย่อๆว่าค่า IOD นั่นเองนะครับพี่น้อง IOD คืออะไรผมขออนุญาตทบทวนแบบสั้นๆนะครับ เพราะปรากฏการณ์นี้ผมเคยทำคลิปอธิบายแบบยาวๆให้ฟังไปแล้วตามหน้าปกนี้นะฮะ พี่น้องที่อยากทราบรายละเอียดลึกๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปเปิดชมกันได้นะครับ IOD ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศ โดยเฉพาะในแถบประเทศรอบๆนะฮะรอบมหาสมุทรอินเดียที่รวมถึงพื้นที่ประเทศไทยของเราด้วยครับ ปีใดที่ค่า IOD ค่าบวกเนี่ยครับเป็นบวกหรือเป็น positive เนี่ยครับนั่นก็หมายถึงอุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับ ทางตะวันตกของมหาสมุทรอินเดียอุ่นกว่าปกติ และทางด้านตะวันออกนะฮะใกล้ๆกับอินโดนีเซียและออสเตรเลียเย็นกว่าปกติมักจะสัมพันธ์กัน กับปริมาณฝนที่ลดลงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะทั้งนี้ก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะปีใดที่มี ดัชนี IOD มีค่าติดลบนะฮะหรือที่เขาเรียกว่า negative IOD ก็แสดงว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลทางด้านตะวันตกนะฮะแถวแถวแอฟริกาด้วยนะครับ ของมหาสมุทรอินเดียเย็นกว่าปกตินั่นเอง แล้วก็ทางตะวันออกนะอุ่นกว่าปกติ ซึ่งก็จะไปมีความสัมพันธ์กับปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นนะครับ พี่น้องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทยเราด้วยนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูการอัปเดตนะฮะผลพยากรณ์จากค่ากราฟล่าสุดกันเลยครับพี่น้อง เส้นกราฟสีต่างๆที่พี่น้องเห็นอยู่นั้นก็แสดงการคาดการณ์นะฮะค่าดัชนี IOD จากแบบจำลองต่างๆเลยนะครับ ของสำนักพยากรณ์ทั่วโลกนะฮะแต่ละสำนักนะครับ สีหนึ่งก็สำนักหนึ่งนั่นแหละครับ จะเห็นว่าในช่วงต้นปีนะครับ เรามองย้อนไปนะฮะในช่วงซ้ายมือนะครับ จะเห็นดัชนีต้นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยค่า IOD ก็จะอยู่ใกล้เคียงกับศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นบวกเล็กน้อยนะครับพี่น้องและเข้าสู่ช่วงเป็นกลางนะฮะจนถึงเดือนกรกฎาคมนะฮะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าฝนของประเทศไทยเรานั้นน้อยกว่าปกติจนถึงใกล้เคียงปกตินั่นเองนะครับ ถัดมาในช่วงครึ่งหลังเห็นไหมครับพี่น้องทุกท่านจะเห็นเส้นกราฟนั้นเริ่มโค้งลงนะครับโดยผลการวิเคราะห์หรือความเห็นของสำนักพยากรณ์ส่วนใหญ่คาดการไปในแนวเดียวกันว่า ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงมกราคมนะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชี้ไปที่ค่าดัชนี IOD ที่เป็นลบนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ Negative IOD นะฮะอยู่ด้านล่างนะฮะโดยค่าส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าศูนย์นะครับและก็บางแบบจำลองเขาก็คาดการณ์นะฮะบางสำนักนะฮะก็คาดการณ์ว่าจะติดลบไปมาก จนกระทั่งถึงหนึ่งเลยนะฮะเห็นไหมครับลบหนึ่งหรือต่ำกว่านั้น นะฮะเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะก็จะส่งผลต่อประเทศไทยของเรานะฮะผลกระทบก็โดยบ้านเราก็จะมีแนวโน้มที่ฝนตกมากขึ้นนะฮะ ซึ่ง Negative IOD นี้มักจะนำมาซึ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ลมเซาเวสเนี่ยครับที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิมทำให้ได้รับปริมาณฝนที่สูงกว่าปกติในช่วงปลายปี ถึงกับต้นปีหน้านะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูฝนของปีนี้ ผมดูกราฟแล้วก็อธิบายมันสั้นเกินไปนะครับพี่น้อง ผมแถมการวิเคราะห์แบบพิเศษกันแล้วกันนะครับจาก ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะก็เป็นการส่วนตัวด้วยการใช้ประสบการณ์นะฮะเจาะลึกการอ่านค่าเป็นรายเดือนให้พี่น้องฟังเพิ่มเติมฮะ เพื่อทุกท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นก็ได้ดังนี้นะครับ โดยรายละเอียดของกราฟนี้นะครับกำลังจะบอกกับเราว่าอย่างนี้นะครับพี่น้องในเดือนสิงหาคมเนี่ย เขาก็คาดหมายว่าปริมาณฝนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นกว่าปกตินะฮะในรอบคาบนั่นแหละครับโดยดัชนี IOD เนี่ยค่าเป็นลบก็จะเริ่มส่งอิทธิพลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรเข้าสู่ประเทศไทยได้มากขึ้นนะฮะ จึงมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกกระจายต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของประเทศนะครับก็คือ ในเดือนสิงหาคมเป็นแบบนี้นะครับถัดไปในเดือนกันยายนนะครับพี่น้อง คาดการณ์ว่าปริมาณฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนกว่าปกติซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนั้นนะฮะ เราก็ทราบกันดีหรือรู้กันดีอยู่แล้วนะครับมักจะเป็นเดือนที่ประเทศไทยมีปริมาณฝนสูงสุดอยู่แล้วนะครับพี่น้องแล้วก็เมื่อผนวกกับอิทธิพลของ Negative IOD เนี่ยครับ นะก็ที่ยังคงดำเนินอยู่อาจจะทำให้มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนตกในระดับปานกลางถึงหนักนะฮะต่อเนื่องยาวนานขึ้นและอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ของน้ำนะครับน้ำที่มาก ก็คือน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมอะไรประมาณนั้นฮะน้ำท่วมขังในบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ในขณะที่เดือนตุลาคมเนี่ยพี่น้องคาดว่าปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นกว่าปกติเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะฮะ ซึ่งก็อยู่ในปลายฤดูฝนหรือ ช่วงที่จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับแม้ว่าโดยปกติแล้วปริมาณฝนจะเริ่มลดลงนะครับในปลายเดือนตุลาคมเมื่อเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนฤดูแต่ด้วยอิทธิพลของ Negative IOD นะฮะค่า IOD Index เนี่ยครับที่ยังคงอยู่เป็นลบแบบนี้อาจจะทำให้เส้นทางพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้น หรือมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงพัฒนาขึ้นนะครับส่งผลให้ปริมาณฝนยังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมในบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะฮะฝั่งตะวันออกที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวและก็ภาคกลางตอนล่างนั่นเองครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับพี่น้องก็เป็นการอ่านค่าล่วงหน้านะครับอ่านค่าให้พี่น้องฟังล่วงหน้าการคาดการณ์ IOD แบบภาพรวมนะครับ ก็เหมือนเป็นการพยากรณ์ระยะยาวนั่นแหละครับพี่น้องซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สูงนะครับเช่นกันก็เป็นข้อมูลที่เอามาฝากพี่น้องหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ กลับไปดูเส้นทางพายุวิภากันนะครับพี่น้องในวันนี้นะครับจากข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้พายุวิภาก็ได้ปรับกำลังนะฮะขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้จริงๆนะครับ แต่แต่เป็นการปรับที่ไม่ได้ปรับตอนลงอ่าวตังเกียซะสิปรับเมื่อวานนี้ครับพี่น้องโดยข้อมูลของ อี ซี เอ็ม นะฮะก็ไปตรงกับ เจ เอ็ม เอ อุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะฮะที่ผมคอเช็คไปก็ให้เป็น พายุไต้ฝุ่นด้วยความเร็วลมสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เกินเกินอะไรครับเกินมาตรฐานมากิโลเดียว <laughs> ก็คือปกติแล้วไต้ฝุ่นก็หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับพี่น้อง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง speed ของเขาก็เกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ แต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้านี้นะครับพี่น้องศูนย์กลางของพายุเขาก็ได้ขยับขึ้นฝั่งนะครับขึ้นฝั่งบริเวณตอนใต้ของประเทศจีนแล้วก็เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับจนถึงเช้าวันนี้นะครับก็จะปรับกำลังลดลงมานะครับเหลือความเร็วลมเพียง เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ โดยคาดหมายว่าในช่วงเที่ยงถึงบ่ายในวันนี้นะครับพี่น้องพายุวิภาจะเคลื่อน ตัวนะครับลงสู่อ่าวตังเกียซึ่งคาดการณ์ว่าเมื่อลงน้ำอีกครั้งเนี่ยครับ พละกำลังของพายุก็จะถูกชาร์จขึ้นมาอีกรอบนะครับพี่น้องแล้วก็จะอาจมี speed ลมสูงถึงหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก่อนจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในบ่ายของวันพรุ่งนี้ครับยี่สิบสองกรกฎาคมจากนั้นเส้นทางก็ใกล้เคียงนะครับยังคงใกล้เคียงกับของเดิมก็คือค่อยๆลดกำลังลงขณะที่ผ่านประเทศลาวตอนบนและก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะฮะก็บริเวณจังหวัดเชียงราย ก็ตั้งแต่ในช่วงตั้งแต่ลาวถึงเชียงรายเนี่ยก็ในช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบสามถึงเช้าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะฮะก็กำหนดการเขาแบบนี้ ในสถานะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับพี่น้องก็คือกำลังมันลดลงเหลือประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับก็น่าจะสลายตัวในบริเวณนั้นนั่นแหละครับ บริเวณประเทศเราเนี่ยครับตอนบนนี่ก็คือแท็กเส้นทางล่าสุดซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันใหม่นะครับพี่น้องว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ มาต่อกันที่ลมมรสุมนะครับระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลกันนะครับวันนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ยังคงพัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคนะครับก็เป็นตะวันตกเฉียงใต้ครับวันนี้ ก็ลมก็แนวนี้เลยครับพัดยกเล็กน้อยนะฮะโดยจะพัดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนด้วยกำลังปานกลางในขณะที่ ภาคเหนือล่างนะครับอีสาน แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนจะพัดด้วยกำลังที่แรงมากนะครับพี่น้องถึงโคตรแรงนั่นแหละครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนล่างนะครับก็จะพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับแล้วก็ยังมีลิ่มความกดอากาศสูงแย่ขึ้นมาเป็นระยะระยะเช่นเดิม และในวันนี้นะครับพี่น้องลองสังเกตนะฮะสังเกตไปที่พายุนะฮะจะเห็นกระแสลมที่หมุนรอบพายุ นะหรือที่เขาเรียกว่าสนามลมโดยรอบเนี่ยฮะสนามลมแวดล้อมโดยรอบเนี่ยของพายุนั้นมีลักษณะเป็นทรงกลมทรงเกลียวนะครับที่ชัดเจนนะครับคมเลยนะครับคมมากเลยนะครับนั่นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงพลังของลมนะฮะ ใกล้ศูนย์กลางพายุที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับการที่ตัวเลขความกดอากาศลดต่ำลงไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ตอนอยู่ตอนนี้ฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณอ่าวตังเกียนะครับก็จ่อขึ้นเวียดนาม ดังนั้นเมื่อพายุหมุนเร็วขึ้นนะครับพี่น้องการม้วนตลบเอาลมเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยครับก็จะเร็วและถี่ขึ้นนะครับบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงพายุนะครับอย่างพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยก็จะเกิดปรากฏการณ์ ที่เรียกว่า primary primary moisture inflow นะครับหรืออะไรครับหรือการถูกดูดการเอาความชื้นและพลังงานเข้าไปหาพายุก่อนนะครับ ทิศทางการพัดของลมนะฮะมองตามลูกศรสีแดงนั่นแหละครับพี่น้อง มาถึงการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะครับห้าร้อยเฮกโตปาสคาลครับในวันนี้กระแสลมบนนะครับพี่น้องยังคงพัดออกเป็นสองส่วนที่แตกต่างกันครับ ส่วนแรกก็มองด้านบนก่อนเลยนะครับมองด้านบนของพื้นที่ประเทศไทยก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดวนทวนเข็มนาฬิกานะครับไหลออกมาจากขอบแบบไซโคลนิกของพายุเข้ามาครับ ส่วนที่สองก็คือด้านล่างนะครับพี่น้องด้านล่างจากทะเลอันดามันนะฮะก็จะเป็นกระแสลมที่พัดมาจากตะวันตกเฉียงใต้นะครับปกคลุมพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับด้วยกำลังที่แรงมากนะครับแรงมากเช่นกันทิศทางของลมระดับบนโดยรวมนะครับพี่น้องก็สามารถมองตามลูกศรสีเหลืองนะครับบนแผนที่ได้เลยครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำข้อมูลลมทั้งสองระดับเนี่ยฮะการเคลื่อนไหวของลมเนี่ยครับมาวิเคราะห์ ร่วมกันนะครับบนโมเดลคาดการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะตามลูกศรสีเหลืองสีแดงวันนี้เราก็จะเห็นภาพนะครับพี่น้องเรื่องราวของฟ้าฝนสามรูปแบบ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในประเทศไทยแล้ว แต่ละพื้นที่มีปัจจัยควบคุมที่แตกต่างกันไป ไปอย่าง เขาเรียกว่าสิ้นเชิงหรือเปล่านะครับพี่น้องลองดูนะครับดูด้านบนก่อนนะครับพี่น้องสำหรับพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานในวันนี้ต้องเจอกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า primary moisture inflow หรือการถูกดูดเอาความชื้นและพลังงานเนี่ยครับเข้าไปหาพายุก่อน โดยพายุวิภาที่กำลังทรงพลังก็ทรงพลังอยู่เนี่ยครับก็เปรียบเสมือนโรงงานขนาดใหญ่นะครับพี่น้องที่ต้องการเชื้อเพลิงก็คือความชื้นนะครับจำนวนมหาศาลเพื่อขับเคลื่อนตัวเอง ส่วนลมมรสุมก็เปรียบเสมือนสายพานลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าไปนะฮะแต่วันนี้สายพานลำเลียงส่วนใหญ่ก็ถูกเบี่ยงเส้นทางให้ส่งเชื้อเพลิงตรงไปหา ไปยังโรงงานแห่งนี้ก่อนนะครับก็ทำให้เชื้อเพลิงที่ส่งมายัง โรงไฟฟ้าท้องถิ่นนะครับถ้าเปรียบเสมือนภาคเหนือและภาคอีสานก็เป็นแบบนี้ก็มีปริมาณลดน้อยลงไปครับก็ซึ่งสาเหตุหลักก็ที่ทำให้ปริมาณฝนในภาคเหนือและภาคอีสานส่วนใหญ่ในวันนี้ก็มีแนวโน้มเบาบางลงไปนะครับแม้ว่าลมมรสุมจะยังคงมีกำลังอยู่ก็ตามนะครับ สำหรับภาคอีสานตอนล่างนะครับพี่น้องมองตรงภาคอีสานแม้จะอยู่ในพื้นที่หลังเขาและดูเหมือนฝนจะน้อยนะครับแต่ก็ยังมีตัวแปรพิเศษนะครับในวันนี้ที่อาจจะเข้ามามีบทบาทได้ครับ นั่นก็คืออะไรครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลืองแนวสอบบรรจบของลมระดับบนนะครับซึ่งในบางจังหวะอาจจะเกิดจุดนัดพบกลางเวหานะฮะ ที่กระแสลมบนสองทิศทางพัดเข้ามาบีบอัดกันซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการยกตัวของอากาศและสร้างกลุ่มฝนขึ้นมาเป็นหย่อมๆได้ในพื้นที่อีสานล่างครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกทั้งหมดแล้วก็ภาคใต้ตอนบนก็จะเป็นเรื่องราวของพลังแห่งลมสองชั้นนะครับพี่น้องที่ทำงานร่วมกันอย่างเต็มกำลังนะครับ เราก็จะเห็นมรสุมนะฮะลมมรสุมระดับล่างลูกศรสีแดงที่พัดเข้ามาด้วยกำลังแรงมากถึงโคตรแรงแล้วก็มีลมระดับบนลูกศรสีเหลืองที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังแรงเช่นกัน ก็คือการทำงานที่สอดประสานกันนะครับพี่น้องแรงผลักดันสองชั้นนี้มีพละกำลังมหาศาลนะครับพอที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนล้นเขา หรือความชื้นที่ถูกบีบนะฮะถูกบังคับให้ทะลักข้ามเข้ามาตกในพื้นที่หลังเขาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีข้อสังเกตนะครับเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับการที่ลมทั้งสองระดับแรงจัดขนาดนี้นะครับพี่น้องก็เปรียบเสมือนพัดลมยักษ์ๆนะฮะพัดลมใหญ่ยักษ์ที่คอยปัดเป่า กลุ่มฝนให้เคลื่อนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับดังนั้นฝนที่เกิดขึ้นจึงมีลักษณะมาไวไปไวนะครับ หรือตกตกหยุดหยุดสลับกันไปทำให้บรรยากาศโดยรอบอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเกือบทั้งวันนะพี่น้องแต่ปริมาณน้ำที่สะสมในแต่ละจุดก็อาจจะ ไม่เยอะเลยนะครับไม่มากเลยนะครับไม่มากเลยเท่าที่ความแรงของลมบ่งชี้นั่นแหละครับ และสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะตอนกลางและตอนล่างก็ยังคงออกทรงเดิมนะครับลมมรสุมอ่อนมีริมมีริมความกดอากาศสูงนะฮะแทรกฝน เบาบางหรือไม่ตกโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็คือผลการคาดการณ์ปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ละภาคนะครับ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ภาคเหนือนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านแพร่ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชร พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ก็อาจจะตกได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะฮะอีสานล่างก็ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่อาจจะตกได้แล้วก็ตกบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนครนครพนมร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ขึ้นไปนะครับ ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีก็อยู่ด้านตะวันตกก็ตกเยอะหน่อยก็ประมาณร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ พื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่แล้วก็บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและระนองนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนบ้านนะครับอย่างสปป.ลาวก็จะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณแขวงหลวงน้ำทาอุดมไซพงสาลีหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันอัตตปือเซกองและและจำปาสักนะครับของลาวนี่ ขอบในนะครับลมระดับบนขอบในของพายุก็เข้ามาถึงนะครับก็เลยมีฝนเยอะนะครับเยอะกับบ้านเรานะครับมาดูสถานการณ์คลื่นลมในทะเลในช่วงท้ายกันเช่นเคยนะครับพี่น้องอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร สำหรับทะเลอันดามันนะครับตอนบนคลื่นยังคงสูง สามถึงสี่ เมตรเลยนะครับพี่น้องเรือเล็กก็งดนะครับงดออกจากฝั่งตอนล่างคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรสวัสดีครับ